เฮ้ยมันจะได้กิน
ผมก็ผมกำลังจะให้คะแนนแกแกร้องเพลงไงฝรั่ง
มัน เออ นี่มันขึ้นหลักสามเข้าหลักสี่แล้ว
เออ
ตลาดป่ายุบนอกเนี่ยนะครับ ผมเองก็มีโอกาสมาร่วมอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าทางผมเองเนี่ยก็มีความผูกพันตลอดสิบกว่าปีมาเนี่ยนะครับ ว่าต้องมีไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยล้านน่ะ
ส่วนตัวนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เป็นยอมถ่ายรูปไว้เน้องมึงเนาะเออนะครับผม โอ้โหเออ
ปูรับไปเลยปูนะโอเค
จากท่านนายกวิทยา 2,000 บาท รางวัลอื่นนะครับรางวัลอื่นอ่าอันนี้ข้าวหลามนะครับพอดีไฟมันดับก่อนครับท่านนายก โอ้ย นิ้วจะไปเขี่ยตาท่านแก๊สอีกนะฮะเตาแก๊สนะครับ ขอบพระคุณนะครับเสียงปรบมือนะครับเจ้าของควายนะครับ เดี๋ยวเราจะสลับซ้ายทีสลับขวาค่อยๆครับจับเลยอ่าเดี๋ยวมันจะล่นไปเรื่อยหยุดแค่นั้น
สองสามหนึ่งสองสาม
นายกวิทยานี้ โอ้โหขอบคุณนะครับ ยังมีเจ็ดโลมีห้ามีเจ็ดโล
หนึ่ง
ใส่เลยใส่เลย
อันดับสองนั่นแหละเอาเอาไปฝากคนที่บ้าน
ขอดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
เชิญต่อไปเฮียจูนครับเชิญมอบรางวัลหน้าเวทีช่วยกันช่วยกัน
เจ้าของฟาร์ม